สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับ ใกล้ๆนี้ เดือนเมษายนวันที่ 30 นะครับผมมีการย้ายของดาวพฤหัส ดาวดวงนี้มีคำถามมันมามากมายนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นการเงินความรักจะมีอะไรกันเป็นยังไงบ้างมีคำตอบเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับดาวพฤหัสนั้น ดาวพฤหัส แปลว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากกดแม่งให้หมดเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีทุกอย่างมีอะไรกดกดกดไปตามนั้นเลยนะครับผมครับ และเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับดาวพฤหัสกันก่อน ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรมาได้ยังไงนะครับผม ในความสามารถของผมที่คิดก็คือ จากดวงเมืองนะครับผมตั้งลัคนาไว้ที่ เมษของเราตรงนี้นะฮะปุ๊บ ดาวนั้นมีเยอะแยะเลยมีตั้งแต่ดาว 1 2 3 4 อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัส แต่พฤหัสคืออะไรพฤหัสนะครับผมตำแหน่งของพฤหัสก็คือเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งตัวนี้ ของราศีธนูกับตัวนี้ ราศีมีน พฤหัส เขามองกันง่ายที่สุดเริ่มต้นพฤหัสคืออะไรคือผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องดูผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานอะไร อ่ะดูแลคนปกครองคน อันนี้ก็คือเป็นรากพอเริ่มไล่ไปเรื่อยๆปกครอง คนปกครองคนงานปกครองครอบครัว พระผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นยังไงจะต้องเป็นคนที่ดีจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมจะต้องเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม ถึงจะปกครองคนได้อ่ะอันนี้ก็คืออันดับแรก ที่เมื่อกี้เรามองกันมาปุ๊บ ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรม อ่ะหนึ่งเป็นคนที่ต้องมีความรู้ พระพฤหัสก็เลยต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ ต่อมาความมีคุณธรรม ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาจริยธรรม หลังจากนั้น การปกครองก็ต้องมีการลงโทษอ่ะตัวบทกฎหมายกฎเกณฑ์คืออะไรเนี่ยครับทุกอย่างคล้องเข้ามากันหมดดูแลคนยามคนป่วยเจ็บไข้ก็ต้องไปหาหมอ เข้าโรงพยาบาลนั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของพระพฤหัสเลยเหมือนกัน สรุปเลยก็เป็นการดูแลคนทั้งหมดพระพฤหัสเป็นตั้งแต่ข้างบนเป็นตั้งแต่แขนขา จนไปถึงความสามารถทุกอย่างนี่แหละครับผม ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นเกษตรในตำแหน่งนี้คือในโลกของความเป็นจริง ในราศีธนูนะครับผม ก็การศึกษาเป็นแบบจับได้นามธรรม กฎหมาย ศาลตุลาการต่างๆนานา เกี่ยวกับกระทรวงศึกษา ทุกพวกนี้นะครับผมจะอยู่ในหมวดของธนู 5 มาต่อตรงนี้ในราศีมีน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณพระสงฆ์ แล้วก็โรงพยาบาลหมอ ผ่าตัดทุกอย่าง การจำคุก ก็ต้องเป็นการปกครองคนเช่นเดียวกันเพราะคำผิดก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกอันนี้นะครับผม ก็เลยเป็นที่มาที่ไปอันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงพอจะนึกภาพออกแล้วว่า5เนี่ยคือแบบนี้ คราวนี้ ดาวพฤหัสเราวันที่30ย้ายเข้ามาในเรือนที่2เรือนกระดุมพระนะครับผมเป็นมีเกษตรก็คือเป็น ดาว ศุกร์ดาวศุกร์แปลว่าอะไรการเงินและความรักนั่นเองในภพนี้การเงินกระดุมพระเมือง หมายถึงอะไรหมายถึง ถ้าเกิดว่าเป็นก็คือกระเป๋าสตางค์เราแต่ถ้าเป็นมองในโลกก็เป็นกระทรวงการคลัง จะประมาณนี้ พอลัคนาใครอยู่ในตำแหน่งไหน สะท้อนอย่างไร กับ5ตัวนี้ในภพกระดุมพระตัวนี้ก็จะมีความหมายหนึ่งออกมานะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการในการทำนายนะครับผม และถ้ามองลงไปให้ลึกกว่าเดิม ในเรื่องของมีเหตุอะไรบ้างถ้าเราตั้งลัคนาดวงเมืองขึ้นมา ภาพหลักๆเลยอันดับแรก ก็คือดาวพฤหัสแล้วนั้นอยู่ในภพ กระดุมพระการเงินที่บอก5หมายถึงอะไรการปกครองใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาทำให้เกิดมีแขนขามากขึ้นกว่าเดิมทำให้โยงใยเข้าไป สิ่งที่เมื่อกี้พูดทั้งหมดก็คืออะไรการศึกษา กฎหมายศีลธรรม การปกครอง ศาสนาโรงพยาบาล เรื่องราวเหล่านี้ ทำไมมาอยู่ในภพกระดุมพระก็แสดงว่า มันเอามาทำเป็นการเงินได้นี่เอง เปรียบง่ายนิดเดียวการเงินจะเกิดจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับผม ถ้ามองลงไปให้ลึกกว่าเดิมอีกนิดนึง ดาวพฤหัสเราส่งกำลังเป็น5หน้า5หลัง ก็คือร่วมธาตุกันนั่นเอง ร่วมธาตุตัวที่1ก็คือตำแหน่งนี้นะครับผมอ๋อขอโทษครับผมตำแหน่ง ดาวดินนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผม นิดนึงนิดนึงแล้วก็ตำแหน่ง นี่ปึ๊บ ในตำแหน่งนี้ร่วมธาตุ5หน้า5หลังมีพระพฤหัสเราส่งกำลังให้เห็นเหมือนกันแต่ อาจจะมองไม่ออก5นี้ในตำแหน่งไหนนะครับผมตำแหน่งนี้ พูดกันแล้วก็ยัง ความวัวไม่ทันหายความไวมาอีกทีหนึ่งตำแหน่งนี้คือดาวพุธนะครับผมที่อยู่ดาวพุธตรงนี้เป็นธาตุดินแปลว่าไม่มีการพูดกันอยู่กันเงียบๆแอบดูแอบสืบ เพราะว่าภพตรงนี้คือภพของ การสืบสวน งั้นก็จะไม่พ้น policeman กับกรมตำรวจนะครับผม ก็จะมี5มารอให้อยู่1ตัว ตรงนี้พบอะไรพบกัมมะโลก กับพบกัมมะแทนด้วยดาว7ก็เราก็จะมี5ของเราโผล่มาตรงนี้ได้อีก1ตัวนะครับผม อ่ะ มองง่ายๆผู้นำคนใหม่ของการสืบสวน มีเกณฑ์ที่จะมาละ คนเก่าหายไป อ่ะอะไรอย่างนี้ไหมครับผมก็อันนี้ก็เป็นวิธีการทายนะครับผม ถูกไม่ถูกนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่มีเกณฑ์ที่จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมีการปฏิรูปโครงสร้างใหม่เพราะว่า หัวหน้าใหม่มาขยายทำอะไรแบบที่มันถูกต้องที่มัน มีหลักมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ลองเปรียบเป็นอันอื่นไม่ต้องเปรียบแล้วครับเอาอันนี้อันเดียวแน่นอนอยู่แล้ว การติดต่อสื่อสาร ของในภพนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะต้องมีการ สังคายนาใหม่มี ระบบใหม่ๆเข้ามาเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง รูปแบบของมันเกิดขึ้น อ่ะมาอันที่3ให้กำลังของส่วนนี้อีกอันหนึ่งภพกัมมะโลกนะครับผมกัมมะหมายถึงอะไรบ้างถ้าเกิดเป็นเด็กก็หมายถึงการเรียน เพราะว่าพฤหัสเราเป็นการเรียนรู้ถ้าเป็นโคโตแล้วก็คือทำงาน เรื่องของการทำงานที่จะมี ฉะนั้นตอนนี้ กัมมะโลกของเรา จะมีการ ปรับปรุงพัฒนาเกิดขึ้นใหม่ เปลี่ยนแปลงรูปแบบเกิดขึ้น ทำโดย นี่นะครับผมใครอ่ะรัฐบาลแน่ๆเพราะว่าอันนี้คือตัวตน ปุ๊บลงมา ในภพกัมมะตรงนี้ เชื่อมกัน กระดุมพระใหม่การเงินใหม่ ภพของ องค์กร สืบสวนต่างๆนานา มีงานใหม่เป็นงานใหม่ๆขึ้นมาได้ ก็มีการปฏิรูปรูปแบบที่จะเกิดขึ้นใหม่คราวนี้โยงเข้ามาเป็นงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนดูให้มากกว่าเดิมอีกนิดนึง นี่ออกมาเป็น12ราหูนั่นเอง จะเป็นเน้นของเรื่องอะไรนะครับผมเรื่องของ ต่างชาติ เรื่องของ ต่างถิ่นต่างแดนก็คือ มีการดูแลลักษณะของคนนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นกว่าเดิม มีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบ อินเทอร์เน็ตเพราะว่าอันนี้หมายถึงเรื่องของสื่อ อันนี้ก็สื่อเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นที่บอกสอบสวน ปุ๊บ เป็นสื่อชนิดหนึ่งอันนี้ก็เลยการงานรูปแบบต่อไป จะเป็นเน้นเรื่องของสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับผม ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ของทั้ง ภาพรวมๆเลยครับผมจะไปเน้นในเรื่องของการเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือมากขึ้นจะไป เป็นเรื่องของดูแลเพราะตอนนี้บ้านเราเน้นเรื่องของผู้เข้ามาเที่ยวในบ้านเรานักท่องเที่ยวต่างๆนานานะครับผม นี่แหละครับผม ภาพรวมๆของพฤหัสทั้งปีแต่อันนี้ขอเน้นอันนึงก็คือคำว่า7กับ5ตรงนี้นะครับผม ที่บอกว่ามันเป็นการพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่ง7เนี่ย คือเป็นสิ่งที่ มองไปปุ๊บ ที่ดินตรงนี้ เหมาะกับการเอามาแปรรูป ให้มันเกิด สร้างเป็นตึกสร้างเป็นอะไรขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ก็ได้ถ้ามองเป็นลักษณะนี้นะครับผมแต่ตรงนี้จะเหนื่อยที่สุดเนื่องจากธาตุของมัน นี่ก็ดินแข็งดินแห้งร้อนอันนี้ก็ดินแข็ง การปรับเปลี่ยนตัวเนี้ย ก็ต้องมีเรื่องของการ กดทะเลาะกันบ้างนิดหนึ่งเรื่องของความคิด แบบเก่าๆโบราณโบราณความคิดแบบสมัยใหม่เอาความรู้เข้ามาใช้นะครับผม สรุปภาพรวมเลยก็คือมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ถ้ามองเป็นอีกภพหนึ่งถ้ามองเป็น7อุตสาหกรรม7การเกษตร7เรื่องของโรงงานต่างๆโรงก็เป็นกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเอง เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวเกิดขึ้น มีการปฏิรูปเกิดขึ้นใหม่นะครับผม โอเคอันนี้ก็คือการ introduction ให้ทำความรู้จักครับผมว่าดาวพฤหัสเป็นยังไงนะครับผมมีผลกระทบอย่างไรกับ ดวงเมืองในตำแหน่งจุดต่างๆบ้างนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผม ชาวราศีสิงห์นะครับผมการย้ายของดาวพฤหัสนั้น มีผลอะไรยังไงกันบ้างกันนะครับผม มา ราศีสิงห์อยู่ในตำแหน่งนี่นะครับผม ดาวพฤหัสเราอยู่เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น9แก่ลัคนานะครับผมตกลงอันแรกเลยได้ องค์เกณฑ์นะครับผมองค์เกณฑ์คืออะไรครับผมคือตำแหน่งหน้าที่การงาน ราศีสิงห์ชั่วโมงนี้ หน้าที่การงานนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้โปรโมทมีเกณฑ์จะได้โปรโมทเกิดขึ้นอ่ะอันดับแรก อันดับที่2อ๋อแล้วก็บอกว่าได้จากการผลักดันของใครได้จากการผลักดันของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยดันช่วยหนุน ให้การงานนั้นอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ดี อันนี้แหละครับผม การงานดีการเงินก็ต้องมาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะพระพฤหัสเราที่บอกกันให้โชคให้คุณ ให้แล้วก็อย่าลืมตอบแทนผู้หลักผู้ใหญ่กตัญญู ให้ เราเป็นคนที่ดีของสังคมนะครับผมให้ความกตัญญูให้ความกตเวที แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกเกณฑ์นึงนะครับผมที่ดาวพระพฤหัสของเรา จะให้คุณให้โชคเกิดขึ้นได้นะครับผมต่อมานะครับผม ดาวพฤหัสเรามันเป็น5หน้า5หลังนะครับผม5หน้ามาอยู่ภพกระดุมพระ ต่อมา5หลังอยู่ในภพอะไรเอ่ยภพอรินี่เอง พอ5นี้มาให้ลักษณะการให้คุณ ของชาวราศีสิงห์มาดูที่กระดุมพระก่อนกระดุมพระนั้นพอมาให้ ลัคนาราศีสิงห์ เป็น4นะครับผมเรื่องของการติดต่อเจรจานี่เอง เรื่องของข้อมูลต่างๆนานาก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปทำงาน บางอย่างที่มันใช้ความรู้ความสามารถเพื่อเข้าไปปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเอกสาร ต่างๆนานาพวกนี้ครับผมมีเกณฑ์ที่จะ1ปีนี้คุณชาวราศีสิงห์ก็จะได้เข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้ 2ให้มองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อก็เข้ามาชี้ทาง วิธีการแก้ไขวิธีการทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นใช้ความรู้ทำใช้หลักการหลักเกณฑ์วิธีการทำให้ถูกต้องครับผม ต่อมาอันดับสุดท้าย เพราะว่ามาในตำแหน่งนี้ต่อในภพอรินี่เองอ้าว เพราะว่ามันเป็น5หลังของตัวดาวพฤหัสนั้น มาเจออะไรเอ่ยภพอริคืออะไรการแก้ปัญหาการแก้ปัญหา หรือปัญหาที่จะเกิดขึ้น ต่างๆนะครับผม ภพอริคืออะไรเอ่ยภพอริ อย่างย่อยๆก็คือการแก้ปัญหามีไอ้โน่นไอ้นี่ให้แก้มีตรงนี้ตรงนี้ให้ทำ คอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา แต่ ถ้าแย่และร้ายแรงกว่านั้น ก็เป็นเรื่องของอะไรนะครับเป็นเรื่องของคดีความ เป็นเรื่องของการฟ้องร้อง ก็เกิดขึ้นได้ แต่อย่าให้มันไปไกลแล้วก็ร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะครับผมกลับมาดูกันตรงนี้ดีกว่า ปัญหาในภพอริที่จะเกิดขึ้นก็คือ คู่เสาร์พฤหัสเป็นเรื่องของการ พัฒนา ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงรูปแบบของวิธีการทำงานใหม่ ในภพอรินี้ เราจะต้องมีส่วนที่จะเข้าไปชาวราศีสิงห์เข้าไปที่ผ่านมาของเก่ามันเป็นดาวเสาร์ ตอนนี้ต้องการให้เป็นพระพฤหัสละปรับเปลี่ยนรูปโฉมทำทุกอย่างให้ออกมาใหม่1ปีนี้คุณโดนแน่แบบนี้ครับผม ปรับเปลี่ยนนั้นยากไหมอันนี้ยากใช้เวลา ใช้ความรู้ความสามารถของคุณที่มีเห็นไหมครับผมตัวนี้แหละพระพฤหัสเข้ามาช่วยแก้ อย่างเช่นสมมุติเป็นเรื่องของอะไร7ดาวเสาร์เราเป็นเรื่องของ พื้นที่เป็นป่าหมดเลย ปรับปรุงใหม่ดาวพฤหัสเข้ามาแล้วปรับปรุงใหม่ถางหญ้าออกให้หมด ตั้งรั้วมีอะไรขึ้นมาใหม่กั้นให้มันเป็นรูปแบบ อันนี้คือสมมุติว่าเป็นแลนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ อะไร7บวก5กันได้ราหูนะครับผมอ่ะ ถ้าเกิดคนทำงานที่มันเป็นพวก เกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของ สื่อสารเป็นเรื่องของ เอาสื่อสารก่อนแล้วกันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารใหม่เป็นพัฒนา จากหน้าตาออนไลน์แบบเก่า ปรับโฉมใหม่ แบงค์นี้เคยใช้รูปนี้ตอนนี้ปรับเปลี่ยนแบบใหม่มีการอัปเดตใหม่ลักษณะแบบนี้ก็คือเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ส่วนเกณฑ์ที่เป็นทางในทางลบที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันก็คือการขัดแย้งกัน7กับ5คนหนึ่งมองซ้ายคนหนึ่งมองขวาทะเลาะกัน ขัดแย้งกันเรื่องของความคิดอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมทะเลาะกับใครทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหากัน เรื่องของอะไรเรื่องของ12ผลประโยชน์เห็นไหมครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับราศีสิงห์นะครับผมแต่อย่างน้อยบอกแล้วว่าได้องค์เกณฑ์หน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดัน แต่ยังไงก็ตามนะครับผมพระพฤหัสเข้ามาใน3จุดนี้3 point นี้แล้ว ทุกอย่าง อยากจะบอกว่า1ใช้ความรู้การลงมือ ความสามารถของเรา ทุกอย่างต้องมีเหตุผล จะขยับซ้ายจะขยับขวาจะทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลหมดนะครับผมไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ไม่ใช่เรื่องของ คิดแล้วก็อารมณ์ตัวเองไปล้วนๆอะไรแบบนี้ไม่ดี อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับหลักการและหลักเกณฑ์วิธีการของ ดาวพฤหัสเข้านะครับผมส่วนที่เราบอกกันไปว่าพระพฤหัสแปล การแพทย์การปกครองทุกอย่างก็รวมกันอยู่ในการงานอยู่ในอะไรการปกครองก็ต้องใช้ศีลธรรมการปกครองต้องเห็นใจคนอื่นต้องฟังต้องมีคุณธรรมทุกอย่าง ใช้พระพฤหัสเข้ามา ทุกอย่าง3อย่างนี้แก้ปัญหาได้ทุก3อย่างนี้ที่บอกไป เคลียร์ปัญหาจบครับโชคดีทุกท่านครับชาวราศีสิงห์ครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ ดาวพระพฤหัสของเราย้าย1ปีเต็มๆกันนี้นะครับผม แต่ละราศีก็เราก็อธิบายกันไปแล้วนะครับผมอีกทีครับสรุปรวมนะครับผม ภาพรวมๆเลยการศึกษาอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเปิดรับอะไรใหม่ๆกันนะครับผมแล้วก็ปัญหาอุปสรรคระหว่างเรื่องของการบริหารงานก็คงมีเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความขัดแย้งมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับผมใช้ สติใช้หลักการใช้คุณธรรม สิ่งนี้แหละครับผมผ่านได้ทุกอย่างเลยครับผม เพราะว่าการเดินตาม สิ่งหลักการ เดินตามศีลธรรมหลักกฎหมายต่างๆนานาอยู่ในกรอบในระเบียบทุกอย่าง มีอะไรใหม่ๆพัฒนาเกิดขึ้นได้เพราะปัญหามันชอบอยู่ในตำแหน่งนี้แหละครับผม โอเคงั้นขอให้ทุกๆท่านนะครับผมโชคดีนะครับผมกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับการ เริ่มต้นสิ่งอะไรใหม่ๆในการย้ายของพระพฤหัสนี้นะครับผม ก่อนจะจบกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผม มีอะไรก็กดให้หมดเลยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและก็ทีมงานทุกๆท่านครับ สู้ๆกันนะครับผมดาวพฤหัสย้าย ดีก็มีไม่ดีก็มีนะครับผมอย่าไปทะเลาะกับใครนี่แหละครับปัญหาโอเคครับโชคดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ